สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพาไปเที่ยวดูบัวคาเฟ่นะครับผมก็จะเป็นเหมือนกับ ที่นี่ก็จะเป็น smart farm นะครับก็จะมีไร่บัวแล้วก็บัวหลากหลายพันธุ์สายพันธุ์นะครับแล้วข้างในก็จะมี ม้าแคระควายแล้วก็มีกระต่ายเกาะกระต่ายแล้วก็จะมี ที่ให้ถ่ายเซลฟี่เยอะแยะเลยครับแล้วก็จะมีร้านอาหารชื่อร้านอาหารรสเด็ดข้างในด้วยนะครับแล้วก็ตามเราไปดูเลยครับว่า วิวข้างในจะเป็นยังไงครับผมตามกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาที่ดูบัวครับ มาร้านคาเฟ่ดูบัวก็ต้องมาดูบัวครับ ข้างหลังเราก็จะเป็น ดอกบัวครับดอกบัวสายสีขาวสีม่วง และเดินไปอีกสักพักหนึ่งก็จะมีที่ให้เราปั่นเรือได้นะครับปั่นฟรีนะครับ แล้วก็ ตรงนู้นก็จะเป็น ร้านกาแฟนะครับ วิว หลักล้านนะครับตัวนี้ ยอดมาก ก็จะไปดู วิวภายวิวรอบๆนะครับ ตามมาเลยครับมาที่ วิวฝั่ง นี้เลยครับที่ปั่นเรือยักษ์ เราก็มาถึงจุดที่สามารถปั่นเรือได้แล้วครับผมตรงนี้ก็จะเป็นสถานี ขึ้นเรือนะครับ ส่วนเรือจะปั่นก็จะอยู่ด้านขวามือเรานะครับ ปั่นได้ฟรีนะครับ ปั่นจนคุณจะพอใจเลยนะครับ เหนื่อยคุณก็กลับมาจอดรถจอดเรือไว้ที่เดิมนะครับ ไปดูวิวในเรือกันเลยว่าวิวปั่นเรือจะไปได้วิวสวยขนาดไหนครับ เรา หิวอ่ะหิวอ่ะ
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure.
ครับเราก็มาถึงร้านหมีมีหมี่นะครับ ร้านนี้ก็จะมีอาหาร signature คือ ข้าวซอยแล้วก็ยำส้มโอ นครชัยศรีนะครับ อ่ะ เราก็เข้าไปดูข้างในนะครับ เมนูที่สั่งไว้ก็ได้นะครับ เมนูแรกคือข้าวซอยไก่ครับผม ส่วนเมนูที่สองก็คือ ยำส้มโอนครชัยศรีครับผม signature ของที่นี่ แล้วก็มาชิมกันเลยครับว่ารสชาติเด็ดสมชื่อหรือเปล่ากับร้านหมีมีหมี่นะครับ ที่ดูบัวนะครับผม นะครับ เราก็จะมาลองชิมข้าวซอยหน่อยนะครับข้าวซอยไก่ ข้าวซอยไก่เนี่ยก็ไก่เขาจะไม่เละเกินไปและก็ไม่นิ่มเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ถ้าเละเกินไปก็จะรสชาติไก่จะเสียนะครับเราหลังที่ผมลอง นั้นดูแล้วมาชิมดูว่า รสชาติจะเป็นยังไงครับ เนื้อไก่กำลังนุ่มกำลังดีครับ ไม่เหนียวมาก และไม่ เละไม่ เละมากครับ ส่วน น้ำของ ข้าวซอยเนี่ยก็ เครื่องก็จะเน้นเครื่องหนักมากแต่ว่ารสชาติไม่โดดนะครับรสชาติจะกลมกล่อมไม่หนักไปทางในทางหนึ่งนะครับผมก็เรียกว่าประมาณว่าครบทุกรสนะครับ เราก็จะมาชิม ยำส้มโอนครชัยศรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส้มโอของ นครชัยศรีที่เป็นส้มโอขึ้นชื่อของที่นี่ นะครับผมแล้วมาลองชิมดูว่า รสชาติยำจะออกมาเป็นประมาณไหนนะครับ อันนี้จะไม่ อาหารที่นี่จะรสไม่จัดครับรสจะออกกลมกล่อม เพราะว่าพอกินเข้าไป รสของส้มโอก็ยังคงอยู่นะครับ แต่เขาจะดึงรสชาติส้มโอให้มัน รสเครื่องปรุงไม่กลบส้มโอนะครับ ก็เหมือนกับว่า ยังรสชาติแบบ ไม่จัดจ้านมากก็คือทานได้ทุกคนตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่นะครับผม ก็ครบรสครับผมยำส้มโอของเขา แล้วก็จะเป็นเหมือนกับว่าที่เห็นเนี่ยเหมือนมะพร้าวนะครับเนี่ย เป็นมะพร้าวเผาอะแล้วก็เอามาซอยนะครับ จะมีกลิ่นหอมมากเหมือนเมี่ยงนะครับ ที่เรากินเมี่ยงผักเมี่ยงอะไรนะครับ ที่จะมีมะพร้าว คั่วครับ จะหอมมะพร้าว ทำให้กัดเข้าไปมันจะมีมันมะพร้าว แล้วก็ส้มโอปนเข้าไป ทำให้รสชาติกลมกล่อม น้ำยำจะไม่โดดเปรี้ยวไม่โดดเผ็ด ค่อนข้างที่จะกลมกล่อมกินได้ทุกเพศทุกวัยครับ ครับผม ก็ แนะนำให้มากินถ้ามาดูบัวก็แนะนำให้มากินร้านนี้นะครับผมหมีมีหมี่นะครับผม ครับผม สำหรับวันนี้เราก็มาเที่ยวดูบัว ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม กับบรรยากาศยามเย็นพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า ในทุ่งบัวของเรานะครับ บ๊ายบายครับ